เดียวนะ
อืม
เห็นดอก
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่อง Wanapa Danmark นะคะ อุ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยพี่น้องว่าเราจะมาเจอเห็ดมันปูที่นี่ค่ะนี่ โอ้โหกำลังขึ้นค่ะ แต่ว่ามันยังเก็บไม่ได้นะ เอฟ ซี ยังเก็บไม่ได้นะไหนตรงไหนอีกเดี๋ยวเดินเหยียบเราจะต้องรอประมาณสัก สักสองสามวันนะทุกคน นี่ ประมาณสักสองสามวันนะถึงจะมาเก็บได้พี่โอ้โห
นี่ นี่นี่นี่เอาตรงนี้
พี่ติ๊กถ้ามันโตจริงๆนะเราได้เป็นตะกร้าเลยนะนี่นี่ค่ะทุกคนเห็ดมันปูกำลังขึ้นค่ะนี่
โอ้ เยอะ นี่โอ้ยวันเหยียบแล้ว
โอ้เหยียบแล้วโอ้โหนี่ใกล้ตีนเลยยาวันนี่นี่ดูค่ะ นี่ว่าแต่เขาตัวเองอะ
ไม่ไม่ใช่
โอ้โหเห็ดมันปูกำลังขึ้นค่ะทุกคน
นี่วาดมานี่ ลูกเล็กนิดเดียวเนี่ย
นี่ นี่วันบอกแล้วว่าเห็ดมันยังไม่ทันขึ้น
เนี่ย นี่นี่นี่โอ้ยวัน
โอ้โหมันอยู่ใต้ใบไม้
ตื่นเต้นจริงๆ
พี่มันอยู่ใต้ใบไม้พี่อย่าเปิดสิเดี๋ยวคนเห็นนะ โอ้โหกลัวคนจะมาเก็บนี่ดูพี่ติ๊กเตะหัวขาดเลย
โอ้ยนี่นี่มันกำลังขึ้นวันเลยอุ้ยอุ้ยตายแล้วเปิดขึ้นมาเลยเต็มเลย
ไม่ใช่พี่พี่ โอ้โหมันเต็มมันจะต้องขึ้นเต็มนี่เลยแหละพี่ติ๊ก
มันเออมันกำลังขึ้นเห็นไหม
นี่มันจะต้องขึ้นเต็มนี่เลย
ยิ่งเราเปิดยิ่งเจอ
แต่ ใช่แต่ว่าเรายังมันมันตัวเล็กเกินไงมันดอกเล็กเกินค่ะทุกคนนี่ เห็นไหม เอฟ ซี ตรงนี้ที่เราเปิดแล้วและนี่ค่ะมาตามสายเลยอ่ะนี่ นี่ เอฟ ซี นี่มาเต็มเลยนะตรงนี้นี่โอ้โหดู นี่ดูตัวทากมันจะมากินก่อนเราแล้ว เฮ้ยมีคนมา นี่ค่ะเปิดเปิดไอ้นี่เห็นเลย นี่โอ้โห โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะพี่น้อง ว่าเรามาเจอแหล่งของมันแล้ว แน่ และตรงไหนอีกอะเดินมาจนหนุนตะกร้าเราอยู่บนนั้นนะคะเราทิ้งตะกร้าเลยค่ะมาดูเห็ดก่อนค่ะทุกคน มันไม่พอที่จะเก็บได้หรอกพี่มันมันเล็กเกิน นี่พี่ติ๊กจะแอบเก็บก่อนนี่ค่ะ
อุ้ย มันปูแคนเทเลล่าแต่ว่ามันเล็กมาก
แคนเทเลล่าค่ะทุกคนแคนทา
นี่ โอ้นี่สายกล้องมา
เลล่านี่ค่ะ
ระแวกนี้ระวังจะเหยียบนะคะ
นี่
ดู
โอ้โหมันเยอะมากเลยอะ แต่ว่ามันเอาไม่ได้มันยังเอาไม่ได้ค่ะ มันยังเอาไม่ได้นี่เป็นสายเลย เอฟ ซี เป็นสายเลยนะคะนี่ เป็นสายเลยแล้วก็นี่ลงไปนี่ด้วย อุ้ยเราต้องมาประมาณสักสามวันน่ะ สามวันเราได้เลยนี่ทุกคน ไหนอะ เดินดูแล้วไม่ได้ถ่ายนะตอนแรกน่ะเพราะว่าคิดว่าถ่ายคลิปยาวแล้วนะคะ พี่ก็เลยไม่ได้ถ่ายก็เลยหาไม่เจอเลย โอ้ยเต็มนี่เลยอะ เต็มนี่เลยนะคะทุกคน แต่ว่ามันเอาไม่ได้มันเล็กเกิน เราต้องรอสามวันเลย
โมงนี้นะวันโมงนี้
นี่ นี่ เล็กเกินโอ้โหนึกว่าเราจะไม่มีวาสนาได้เห็นป่าเห็ดมันปูซะแล้วเนาะพี่ติ๊กเนาะ
เออเรารู้แล้ว
เรารู้แล้วทีนี้
ในที่สุดเราก็ได้เจอ เราสำรวจเองนะวันเราสำรวจตั้งแต่ไอ้พวกหอยพวกอะไรเนี่ยเราก็เจอละ
ในที่สุดเราก็ได้เจอใช่ ใช่หอยหอยแครงเราเจอแต่หอยแครงเล็กแต่หอยแครงใหญ่เรายังไม่เจอ
เออไอ้หอยแมงหอยแมงภู่เรารู้แหละ
อันนี้ เออเราหอยแมงภู่เรารู้แหล่งแล้วแต่ดีแล้วที่พี่ไม่กิน มันมันมีหินนี่ เออมันมีมุกอ่ะมันมีมุกนี่ค่ะเอาทุกคนโอ้โหมันพี่เวลาเรามาคราวหน้านี่มันมันจะต้องดันใบไม้ขึ้น
เออ
ใช่ไหมเนี่ยมันจะต้องดันใบไม้ขึ้นแถวเนี้ยแล้วเราก็จะได้เห็นเลยเราต้อง
ใช่ เราเราแค่เปิดเปิดเปิด
จะได้ไม่ต้องเคลียร์มันนะ
เออ
ใช่ไหม
โอ้ยวัน เห็นยัง
สะออนเลยเห็นไหม
เห็นตรงนี้ยังเห็นตรงนี้ยัง
เห็นแล้วเห็นแล้วมันถ่ายแล้วนี่ค่ะทุกคนมันกำลังลูกเล็กๆอยู่ค่ะนี่เต็มนี่เลยเป็นสายเลยนู่นตะกร้าเราอยู่นู่นค่ะ แล้วเราก็เดินดูค่ะทุกคน แล้วก็มานี่เลยยาวเป็นสายเลยแต่เราเอาไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันเล็กเกิน นะทุกคนเราต้องรอประมาณสัก สามวันน่ะนี่ดูไม่ใช่ตัวทากมากินก่อนเรานะพี่นี่พี่มาเหยียบพี่ติ๊กมาเหยียบ เหยียบทากจนตายแล้วค่ะนี่
เนาะ
นี่
ขออภัย
นี่เห็นไหมทากเนี่ยนี่มันดำมันดำดินออกมากินนี่เห็นไหมนี่
โอ้ย
นี่ ตัวทากมันจะกินก่อนเราแล้วค่ะทุกคน
เหยียบมันเลยเหรอ
นี่ พี่ติ๊กเหยียบทากตายแล้ว เพราะทากมันมากินเห็ดของเราก่อน ไม่น่าละตัวทากมันถึงได้เต็มอ่ะเนาะมันคงจะหอมเห็ดอ่ะ นี่ค่ะทุกคน อยู่ใต้ใบไม้เลยค่ะ เอฟ ซี นี่ยิ่งเปิดยิ่งเจอเนาะแต่มันเล็กเกินค่ะ นี่มันมันเล็กเกินค่ะทุกคนนี่ เป็นสายยาวเลยนี่นี่ นี่ โอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะเอาคลิปสั้นๆเนาะที่เรามาได้มาเจอไอ้ ป่าเห็ดมันปูเลยนะคะว่าแหล่งของเห็ดมันปูอยู่ตรงไหนเนาะนี่เดินเหยียบไม่ได้เลยนะนี่ นี่ค่ะ นะแล้วเราก็จะมาประมาณอีกสามวันนะมันจะโตเร็วทันไหมปะสามวันเนี่ย แต่ว่าเห็นเขาบอกว่าเห็ดนะมันมันจะโตเร็วนะ นะ มันไม่ถึงสามวันหรอกมั้งพี่ติ๊กมันก็จะโตแล้วนี่ มันก็จะเหลืองอร่ามไปหมดแล้วนี่ นี่ค่ะ เอฟ ซี โอ้โหมันก็จะเหลืองอร่ามไปเต็มไปหมดเนาะนี่ ถ้าไม่มีใครมาเก็บนะ โอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ เฮ้ยเจอเห็ดอะไรวะ เฮ้ย นี่เห็ดอะไรนี่ โอ้ยเห็ดนี้เป็นเห็ดพิษค่ะทุกคน เห็ดอย่างนี้เป็นเห็ดพิษแน่นอน นี่ค่ะนี่กระตะกร้าเราเนาะ โอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ จากคลิปที่เรา มาเดินหาจนได้นะว่าเจอเห็ดมันปู ตรงนี้นะคะแหล่งตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราจะมาเก็บวันหลังนะคะเดี๋ยวจะได้มาถ่ายให้กับ เอฟ ซี ได้เห็นนะคะทุกคน โอ้โหนี่ไง เห็นไหม เยอะแยะเลยอ่ะมันกำลังขึ้นอ่ะ นี่ เว้ยอดใจไม่ไหวซะแล้วทำไมมันไม่ดอกใหญ่ๆนะ เราจะได้เก็บเอา นี่ มันกำลังดันดินออกมา นี่มันกำลังดันดินออกมาค่ะนี่ นี่ค่ะ เห็นไหม เอฟ ซี กำลังดันดินออกมาค่ะนี่ แต่ว่าเรายังเอาไม่ได้มันเล็กเกิน มันเล็กมากนะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย